Anybody want to play?
ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่กับผม BonnieKung แล้วเราอยู่กันในเกม Dead by Daylight ก็ครั้งนี้เราจะมาเล่น สปริงเทรป กันอีกแล้ว <laughs> มาวันนี้เราจะมาเล่นเซตไหนกันก็มาดูกันเลย ก็เซตที่ผมจะเอาไปเล่นวันนี้ก็เป็นเซตโทเทมไฟนะฮะ โอเค perk แรกก็คือคำสาปความพินาศฮะ ก็คือถ้าเขาปั่นเครื่องอยู่แล้วเขาแบบปล่อยมือไม่ว่าจะเหตุผลใดก็ตามเนี่ย เครื่องที่เขาปั่นไปแล้วเนี่ยจะถูกลดความคืบหน้าลงเรื่อยๆฮะ ด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ perk ที่สองคือคำสาปเพลงขับกล่อมแห่งนักล่าสาวฮะ หรือโทเทมไฟ Lullaby ก็คือ ถ้าเราแขวนคนเนี่ยเราจะได้ stack มาฮะ ก็คือ หนึ่งถึงสี่ stack เนี่ยจะทำให้เสียง skill check เนี่ยมันจะสั้นแล้วก็มันจะแบบเขาเรียกนะ พอเสียง skill check ขึ้นปุ๊บมันจะทำให้ไอ้ skill check เนี่ยมันขึ้นมาเร็วขึ้นกว่าเดิมฮะ มันแบบจะไม่ถูก มันจะไม่เป็นจังหวะเหมือนปกติอะเนาะ เอาง่ายๆ หนึ่งถึงสี่ stack แต่พอเป็น stack ที่ห้าเนี่ยมันจะไม่มีเสียง skill check แบบเสียง skill check ปิ้งขึ้นมา เออ มันจะไม่มีขึ้นเลย perk อันที่สามก็คือคำสาปความตื่นเต้นในการไล่ล่าฮะ ก็คือ ทุกๆโทเทมเนี่ย ก็คือทั้งเกมเนี่ยจะมีห้าอันเนาะ ก็จะทำให้ ยิ่งมีโทเทมเหลือเยอะมากเท่าไหร่จะยิ่งเพิ่มเพิ่มความช้าให้เซอร์ อ่าถอนโทเทมยากขึ้นเท่านั้น โทเทมละ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ฮะ ก็คือมากสุดก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ถ้าผมอ่าคูณเลขไม่ผิด และ perk ที่สี่ก็คือคำสาปร้อยแก้วจิตรกรรมหรือโทเทมหวนนั่นเองฮะ ก็คือถ้ามีโทเทมไฟหรือโทเทมปกติเนี่ยแตกไปมันจะเป็นขึ้นรูปโทเทมเป็นสีขาวเนาะ แล้วถ้าเราเข้าไปใกล้ๆแล้วกด spacebar เนี่ยมันจะทำ อ่าเป็นการสร้างโทเทมขึ้นมาใหม่ แต่ว่าสร้างโทเทมขึ้นมาใหม่นี่ไม่ใช่หมายความว่าไอ้โทเทมที่พังไปอ่ะมันจะกลับมาทำงานใหม่นะ แต่มันจะเป็นความความสามารถของไอ้ ไอ้อันนี้ก็คือถ้าเรา อ่าสร้างโทเทมมาได้หนึ่งอันเนี่ยมันจะทำให้ผู้รอดชีวิตกับผู้รอดชีวิตเนี่ย ซ่อมไฟแล้วก็ ฮิวกันเนี่ยช้าลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ แล้วก็จะบวกอีก สามเปอร์เซ็นต์ ต่อโทเทมที่เราสร้างเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอันนะ แต่ว่าถ้าเราสร้างจนครบได้ห้าอันเนี่ยจะทำให้ อ่า entity เนี่ยมาปิดมาปิดไม่ให้เซอร์พังโทเทมได้เลย แล้วก็ข้อเสียของอันนี้ก็คือถ้าผู้รอดชีวิตอยู่ในรัศมี สิบหก เมตรจากโทเทมที่เราสร้างเนี่ยเขาจะเห็นออร่าโทเทมเราฮะ ส่วน add-on ก็จะเป็นผ้าม่านขาดขาดก็เอาไปถ่วงเกมเหมือนเดิม ถ้าปาขวานโดนเซอร์จะทำให้เขาติดเลือดท่วมกับฮิวยาก หกสิบ วินาที แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นถุงปล้นเหมือนเดิมเลยก็คือเอามาแก้คน เก่งหน้าประตูตอนท้ายเกม ถ้าเราปาขวานปักหลังเขาได้เนี่ยจะทำให้ เขาไม่สามารถออกประตูได้ฮะ ส่วน offering ก็พุดดิ้งผู้รอดชีวิตเอาไปเพิ่มแต้ม โอเค ส่วน gameplay จะเป็นไงก็รอติดตามชมกันได้เลยฮะ โอ้ ทำไมเสียงมันดูเบาๆวะ อ๋อ ลืมเพิ่มเสียงตรงหูฟัง โอ้ งงตั้งนาน อ่า น่าจะเครื่องห้า ไม่มีว่ะ ไม่ทัน เฮ้ย อยู่ดีทำไมตัวมันพุ่งวะ โอ้โห ไปอย่างเร็ว ถอนตัวเทมช้าไปแล้ว อืม โอ้ ปัญญาอ่อน เสียงดังเกินวะ พอเป็นห้าสิบแม่งลืมปรับเสียงหูฟังตอนแรก อ๋อให้ตายดิ เก็บ ติดแอนิเมชันเก็บไอ้น่ะ เก็บ อ่า ขวาน โอ้ยเหี้ย ทำไมประตูอยู่ข้างนอกวะนะ ไม่เข้าใจ ปล่อย ปล่อย โอ้โห มันหาตัวเทียมกันเก่งมากเลย พวกนี้
Oh, you should cry for help.
มาเช็คก่อนเผื่อมีคนกลับมาปั่นหรือเปล่า ไม่มี ช่วยกันเร็วมาก <laughs> ข้างหน้ามีคน อืม ทำอะไร คิดจะทำอะไรเซเบิล ไมเซฟไม่พับ ไม่ทันว่ะ โอเค คม แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ไอ้โทเทมสองอันเลยอะ ไม่ได้ใช้ไอ้ถอนยากอะได้ใช้ แต่ว่าไอ้ละระบายอะไม่ได้ใช้เลย
Stay a while.
คุมก่อน ต้องเอาคนนี้ตายให้ได้ก่อน บอกเลยถ้าเอาคนนี้ตายไม่ได้เราโคตร โคตร โคตรอันนี้เลย โคตรเสีย เกม เกมเราจะพังมากเลย โอ้ย ไม่โดนเฉย ไอ้ดาไว้กับไอ้น่ะมันเห็น มันเห็นเรา โอ้ โทเทมไฟเรา ไอ้โทเทมรูนเราละ โอเค มีเสาข้างนอกไหมนะ ไม่มีเหรอ เอ่อ เอ้า ตะกี้มีเสา เอาไม่ได้สังเกต สวยละ ดาไว้มันแคสรูนนั่นนะงั้นนะ ไม่เห็น ไปเช็ครูนก่อน นั่นไง ไม่ใช่ดาไว้จะเป็นเซเบิลว่ะ เราเรียกขวานได้ อืม วิ่งมานี่ มานี่เลย โอเคถึงเวลาที่เราต้องสร้างโทเทมแล้ว เดี๋ยวอันนี้ค่อยมาสร้างมันใกล้เกิน มันอยู่ใกล้กันเกิน แต่ไปสร้างโทเทมอีกอันหนึ่งตรงนู้น โอ้โอ้โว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 ้เฮ้ยเมาส์เมาส์ โอ้ my god เมาส์หลุดจอ อืม รอเล่นขวานได้ ถ้ามันจะเล่นอย่างนี้ หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหก วัดไม่โดนเฉย เอ้ยโอ้หมอน หมอนอย่างแข็งเลย จะปาดักไว้ไงแต่ว่าแม่งมันมันมีหมอน โอเคโดน เอ้าเชี่ยตัวมันไหล ตัวมันวาร์ปไอ้เหี้ยเอ้ย ตัววาร์ปซะงั้น เอ้ยกระทืบแล้ว เอ้ย อืมอยู่ดีมาจากไหนวะเนี่ย ไม่มองหลังเลยคนนี้ ไป อยู่แถวๆตรงนั้นกัน แต่เราไปสร้างตัวเทมด้วยพอดีด้วย โอ้โหอยู่ในห้องนั้นกันเหรอ สร้างโทเทม คือไอ้ perk สร้างโทเทมมาตอนนี้มันโดน nerf ให้มันเห็นออร่าโคตรไม่ชอบเลย คือทำไมต้องให้เห็นออร่าด้วยมันก็ไม่ได้ อะไรขนาดนั้นนะ ไม่ได้หายากขนาดนั้นนะสร้างโทเทม อืมสปิน เฮ้ยปิงใช่ไหมนะ เมื่อกี้เรียกขวานไม่มา โอ้เฮียมันยืนนิ่ง What ไอ้เหี้ยมึงไม่ไปจากตรงนั้นเหรอเดอะไวท์หรือว่าอะไรถามจริง ไอ้นี่เชิงเยอะ คือไม่ได้ไปจากตรงนั้นเลยเหรอเดอะไวท์อะ อุ้มเลยครับไม่รอครับ เสียเวลาเนาะ ไม่อยากเสียเวลาลุ้นหลุมไปเลย เกิดฝั่งนู้นวะเอ้ย จะเจอคน เสียดาย ไม่เจอท่อด้วย โอ้ มันไม่ยอมดึงขวานนะดิตัวมันยืนนิ่งแทนนะแต่แกน่ะ What ทำไมไม่โดนวะนะ hitbox เอ้ย frame drop อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย frame frame drop อะไรเฮ้ย เฮ้ยมีเข็มอีกเหรอ เจอหลุมแล้ว เฮ้ยไม่เจอเหรอ <laughs> เรียบร้อย เหมือนได้ยินเสียงหลุมหรือเปล่าไม่ใช่เหรอ โอเค
Don't forget to scream!
อุ้ย อุ้ยไหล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  <sighs> แกปักสักทีเถอะ <laughs> ไปออกโอ้จุติร้อยสองคนเลยโอเค โอ้โห ดาดนี้ ดาดเล็กแต่ว่าไม้เพียบเลย
Where are those wretched little beasts?
มัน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 ดาดเล็กใช่ไหมดาดนี้แล้วมันก็ไปปรับให้มีไม้เพิ่มขึ้นไง มันก็เลยนั่นแหละ ไม้มันก็เลยแบบวิ่งไปแทบจะเจอไม้วิ่งไปแทบจะเจอไม้เลย เจอนะ อืมไม่โดน เห็นมีคนวิ่งมาแถวนี้อยู่ วิ่เฉียดเฉียดเท้า พับเลย จุกเด็ก โอ้มันปลา <laughs> ติด เออ อืม มันยังหลงไฟแบบแปลกๆอยู่นะ โอเครถรถคันนี้มันสูง ปล่อย เฮ้ยโอ้โหเฉียดหัว เขาเป็นสปินอะโอ๊ยเอ้าพับได้ไงวะตัวบัง แต่บางทีเกมแปลกตรงเนี้ยนะคือเขาพับได้ไงไม่รู้ทั้งทั้งที่ตัวเรามันบังไปแล้วอะ เก็ตเนาะ เอออันนี้กับเปอย่างเดียวเลย วัด ไอ้เหี้ย ปิดรอยเท้าด้วยเขาเรียกอะไรนะเก็บรอยเท้าด้วยเจอคนตึงอะดิ เฮ้ย อย่าทำจริง เมกมันฮิวเร็วเกินไปเปล่าวะอยู่ดีฮิวเสร็จอะ ขวานผมมันไอ้นี่นะ ฮิวช้านะ เอ้ยเขาโดนแทงเฉยๆนี่ว่า เขาไม่ได้โดนขวาน ตอนนี้เจอแต่คนเอวหวานว่ะ อืม เอวหวานกันทั้งนั้น ไปแล้วตัวเทมอะ เพิ่งล้มคนได้ไปโดนสองเครื่องละ ไม้มันเยอะ
Oh, you should cry for help.
ด่านเล็กแต่ไม้กับปรับมาเยอะมากด่านนี้ บ้านใหญ่ มี เครื่องช็อต โอเคโดน โอ้โหรอบเซฟอีกแล้วอ่ะ มันลดสูง โดนหลังไป คือยังไม่อยากสร้างตรงบ้านใหญ่นะโทเทมอ่ะมัน เดี๋ยวเขาไปปั่นแล้วเขาเห็น อ่าไปดูข้างนั้น โอเค พังต่อหน้าต่อตาเลย น่าจะลงไปเนาะแต่เราเข้าประตูแล้ว โอ้โหดูมันวิ่ง อืมเฮ้ยทำไมเป็นเสียงผู้ชาย ทำไมตะกี้เป็นเสียงผู้ชายวะ เอ้ยทำไมตะกี้มันร้องเป็นเสียงผู้ชายงง ตกใจหมดเลย อ่ะปิงเลย ปิงเลย รูนเราไปแล้วเนาะ โอ้โหปาไม่ได้ว่ะมันลง อืม โอเค ไม่มีตะขอใกล้กว่านี้แล้วเหรอ ไปคนละเฟส ตอนนี้เราได้ใช้โทเทมอันนี้คุ้มเลย ลาระบาย อืม ไปรอบเซฟอีกแล้ว ตายยาก ไม่ตายยากกูดึง <laughs> ไม่ตายยากกูดึงแค่นั้นแหละ อ่าฮะเครื่องล่าง ขึ้น รู้ได้ว่ากูขึ้นลงมาจากทางนี้ เฮ้ย วิ่งอะไรของมันวะน่ะ เอาเท้าหายงั้นได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเป็นไปได้เหรอวะ นั่นไง มันจะเป็นไปได้ได้ไง โอ้โหเฉียด ช้าไปอ่ะ โอ๊ยโอ้โหมาพับพอดีโคตรสวยเลย พับตอนที่ผมจะยัดพอดีอะ ทำมิ่งได้จัด อืมอืมอืม สปินนะคนนี้ ไป บ้านใหญ่ จุดไว้เลย ถ่วงไว้หน่อย โอ้โห แล้วทีนี้วิ่งออกไปทางนู้น ไม่เข้าใจว่ะ รู้ดีเกินพี่ กระโดดหน้าต่างก็ปา กระโดดล่วงลงมาแทงต่อแค่นั้นแหละ อุ้ยแต่เซตโทเทมไฟว่าไปสนุกนะน่ะถ่วงได้ดีเลยนะน่ะ เล่นกับสปริงแท็บนะ ทืบไป ไปดูโทเทมไฟตรงนั้นเลย น่าจะมีคนไปแคะนะ ไม่มีว่ะ เป็นไปไม่ได้นะ ที่จะไม่มีคนมาแคะ นั่นไง เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีคนมาแคะ เอ้า <laughs> ไม่ยอมดึงอีกแล้ว โอ้โห กระจายเฟส กระจายเฟสจัด คนละสองเฟสไป
Whatever you do, don't move.
คนละสองเฟสไป โอ้ไม่ทัน มันเหมือนมันเก็บสปินเอาไว้หรือว่าอะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ อยู่ดีตัวมันก็พุ่งแบบ ไปเลยอ่ะ ทั้งที่มันวิ่งไปนานแล้วนะ อืม อืม ตายพิเคล่า ต้นเกม ต้นเกมพิวใช่ไหม ต้นเกมพิว ตายคนแรกเลยเพื่อน ไป
Where you belong.
เฮ้ย ใครวิ่ง เฮ้ย อือหือ กูว่าแล้วทำไมมันไม่วิ่ง กูปิ้ง โอ้โห เฉียดหัว มันกล่องมันอยู่สูงอ่ะ อ่า ขอบคุณ ไม้เซฟ มันไม่ใช่ไม้เซฟหรอก แต่มันเป็นรอบเซฟสำหรับตัวเราอะเนาะ ตัวพวกปลาขวานเนี่ย อืมมันมีทางฉีกเฉย ไม่มีไม้ อืม มานี่ไหมไทยมานี่ ไหมไทยมานี่มา <laughs> ไหมไทยมานี่มา วัด ตัวไหลอีกแล้ว <laughs> ตัวไหลอีกแล้วไป โอ้โห รอบนี้โทเทมละระบายได้ใช้แบบคุ้มจัด <laughs> คุ้มจัดไอ้โทเทมหวนก็ได้ใช้คุ้มจัดตาที่แล้วไม่ ไม่ได้ใช้เลย ตอนนี้ได้ใช้ อ้าวเฮ้ย เฮ้ยพี่พี่ ใจเย็นพี่ ไปลุ้นหลุม ไปกลางแมป เฮ้ยได้ยินนะ โอเค ผมจำไม่ได้แล้วว่าโทเทมหวนมันทำให้ไอ้นี่เปิดประตูช้าลงมานะ แพทนี้ <laughs> ปาปักไว้ก่อนเผื่อเขามาเนาะ โอ้โห ประตูใกล้ประตูนี้ก็คือตรงกลางแมปแล้วเนี่ย โอเคปักเอาไว้ จริงๆเราไม่ต้องอันนี้ประตูก็ได้นะเราคุมประตูก็ได้ซะเออ เห็นนะเห็น เฮ้ย แม่งเอ้ย <laughs> เห็น อันนี้ก็เอลบิวนะ เอ้ยมันจะติดกำแพงล่องหนทำไมไม่เข้าใจเกม ปิง อือโอ้โห โอ้โหโอ้เกม โอ้โหก้ม มาเนี่ยยังไงก็ตายอยู่แล้ว เอ้าเชี่ยลั่นคลิกซ้ายอีกู <laughs> อีโก้เอาคะแนนให้ถึงที่สุดอืม <laughs> ก็ตายอยู่ดี ทำไปเพื่อ แล้วมาปิงได้ถูกจังหวะมากเลยนะ <laughs> แล้วก็ลั่นคลิกซ้ายอีกด้วยนะ <laughs> โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ อุ้ย รีบพูดเกินเพิ่งมาดูเนี่ย เนี่ยจุติร้อย เม็กเล่นสายฮิว โอ้โหมีเข็มแดงด้วย โอเค จริงๆ มิคาร่าเนี่ยเล่น เอ่อ จูกอะจูกตึงสุดละ แต่ว่าเมกเหมือนได้จูกบ่อย มันก็เลยได้แต้มเยอะ แต่ว่ามิคาร่าจูกตึงสุด น่า น่าจะโหดนะ จริงๆน่าจะโหด แต่ว่าน่าจะมาแบบเล่นมิคาร่าแบบมาเขาเรียกอะไรนะ มาจะทำจุติมิคาร่า เออ <laughs> ก็เลยแบบเป็นจุติหนึ่ง อ่า ก็ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันด้วยนะฮะ